น้ำมันเครื่องฮอนด้ามีสี่แบบให้เลือกใช้ น้ำมันเครื่องฮอนด้ากึ่งสังเคราะห์กระป๋องขาวฝาน้ำมัน มีคุณสมบัติทนต่อความร้อนเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ได้เต็มประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์สี่จังหวะเครื่องยนต์หัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์ ศูนย์จุดแปด ลิตร ราคาหนึ่งร้อยสิบบาท หนึ่งลิตร ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท น้ำมันเครื่องฮอนด้ากึ่งสังเคราะห์กระป๋องขาวฝาเทา ปกป้องชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณสมบัติทนต่อความร้อนได้ดีเหมาะกับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโต้หรือสายพาน ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร ราคาหนึ่งร้อยสิบบาท ศูนย์จุดแปด ลิตร ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท น้ำมันเครื่องฮอนด้าสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระป๋องดำฝาเทา ทนต่ออุณหภูมิความร้อนช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ในขณะรอบเครื่องสูงเพิ่มสารลดแรงเสียดทานให้เครื่องยนต์ส่งกำลังแรงเต็มประสิทธิภาพเหมาะสำหรับเครื่องยนต์รถเกียร์ออโตเมติกเกรดพรีเมียม ราคา สองร้อยบาท น้ำมันเครื่องฮอนด้าสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระป๋องดำฝาน้ำเงิน ช่วยปกป้องชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ช่วยควบคุมอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ช่วยหล่อลื่นลดอัตราสึกหรอของเครื่องยนต์ให้ทำงานได้นานขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์เกียร์ธรรมดาเกรดพรีเมียม ราคา สี่ร้อยยี่สิบบาท